โอ้ บอกเคล็ดลับดูแลสุขภาพที่ทำไมแปดสิบสี่แล้วยังแข็งแรงอยู่เลย
ปู่จะบอกเคล็ดลับในการที่มีสุขภาพที่ดีอย่างนี้อาศัย เครื่องฟอกอากาศ
อ๋อไอตัวนี้เหรอ
อยู่ในห้องทำงาน
เปลี่ยนอากาศเสียให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ด้วยเครื่องฟอกอากาศนะครับ ตัวนี้กินไฟน้อยแค่สามสิบห้าวัตต์ใช้ได้ในพื้นที่ขนาดห้าสิบตารางเมตรครับ ในภาวะที่มลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล
ในห้องนอน ในห้องนั่งเล่น
พกไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันสำคัญขนาดนี้เครื่องฟอกอากาศ
ก็เห็นไหมนี่ สภาพร่างกายอย่างนี้ ภาชนะเยอะ ฝุ่นก็เยอะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราคือเครื่องฟอกอากาศ กินไฟน้อย กดสั่งซื้อได้เลย